ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้วันที่ หก พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็วันนี้เข้ามาไวนิดนึงนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Stop Loss ทางเพจ Money Club นะครับ ผมยุวานปิยะตระกูลรัตน์หรือป๊อกเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ และอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับ วันนี้อาจารย์นิพนธ์เข้าสายมาแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีป๊อก
อาจารย์วันนี้เปิดลบ ยี่สิบ จุดเลย
ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ เพราะตัวเลขนี้ให้ไปแล้วนะครับ ตัวเลขให้ไว้เนี่ยก็จะมีถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
ครับ
ที่สุดฮะ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า นะฮะ นะครับ
พันหกร้อยสิบห้า
แต่สำคัญมันคือกลยุทธ์นะฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ถ้ามันลงไป หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ถือว่ามันลงน้อยสุดนะฮะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าลงไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถือว่าปกตินะฮะ
พันสามร้อยห้าสิบ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ถือว่าปกตินะ
พันสามร้อยห้าสิบ
พูดให้พูดให้ฟังหลายรายการแล้วนะว่าหุ้นรอบนี้มันขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาเพราะพื้นฐานมันขึ้นมาเพราะฟันโฟ
ครับ
ถ้ามันลงไปก็ลงเพราะฟันโฟไงเขาจะเอาเงินกลับมันก็ลงมันไม่ต้องวิเคราะห์อะไรสลับซับซ้อนนะ inverted yield curve อะไรมันก็เพ้อเจ้อหมดแหละเงินฟงเงินเฟ้อมันไม่เกี่ยวอะ
ครับ
เรื่องก็เป็นธีมเดิมๆอยู่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็สงครามการค้าสงครามระหว่างมหาอำนาจ ก็ย่าแพ้ก็ย่อยยับแค่นั้นแหละเรื่องเดิม
ครับ
ไม่มีเรื่องใหม่ฮะ เรื่องเป็นเรื่องเดิมๆนะครับ อ่ะเซตเปิดมาแล้วก็ ถ้าขึ้นเดี๋ยวตลกนะฮะ นะครับเหมือนที่บอกว่ามันมีหนึ่งมันต้องมีสองแล้วเวียดนามก็โชว์ให้ดูแล้วใช่ไหม
ครับ
เออนะเราก็ต้องลงเวียดนามถามเนี่ยเมื่อวานก็คุยบรรยายการก็ถามนะ ไม่รู้ถามป๊อกก็แบบว่าเศรษฐกิจเวียดนาม จี ดี พี มันโตดีกว่าเราไหม
ไม่
จี ดี พี เวียดนามโตปีละ หกเปอร์เซ็นต์ นะ
อ๋อ
ต่อเนื่องนะ หกเจ็ด ปีนะ
ก็ดีกว่าเรานี่
อ่าแล้วทำไมยังลงอ่ะลงลงไปอ่ะ
นี่เราก็ไม่เหลือ
ก็คือ พันห้าร้อย แล้วลงไป พันสามร้อย เนี่ยลงมากลงไหม อ่ะลองคำนวณดูสิลงกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วเราเราสมมติเราไม่ดีกว่าเขาแล้วสมมติเราลงอ่ะ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองคำนวณก็หนึ่งห้าแปดห้าใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มันมันมันผิด มันก็ปกติไง
ครับ
เออนะฮะแล้วไปดู พี อี หุ้นแต่ละตัวสิ ใช่ปะ
อืมอืม
หุ้นขึ้นเพราะอะไรล่ะฟันโฟใช่ไหมฝรั่งมาซื้อแล้วก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับ
รอบนี้ต้องบอกว่ากองทุนทำถูกเพราะขายหุ้นตลอดเหมือนพี่
ครับ
เราพอถึงเมษาเราก็ล้างพอร์ตหมดนะฮะ
ครับ
นะครับแต่หุ้นเนี่ยมันก็ยังดูเป็นรายตัวอยู่อะไรอยู่ว่าจะถืออะไรแล้วก็มีหุ้นอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้หุ้นลงเราก็ถือว่าปกติ เพราะเราเป็นฝ่ายที่ได้ไงใช่ไหม
ครับ
แต่เราไม่ได้ไปทุบหุ้นนะเราขายมันก่อนแล้ว
อืม
ใช่ไหม อ่ะลงแรงๆแบบนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีเด้ง
ครับ
เด้งเอาเอาอีกมันไม่ได้จบง่ายๆอ่ะที่บอกว่าประมาณกลางปีไปแล้วนั่นแหละนะครับ มันจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อ่าตัวตัวหลักเลยพายุหลักเนี่ยมันก็อยู่ที่ อ่า รัฐโคโลราโด <laughs> มันอยู่ที่อเมริกานะครับ
ครับ
มันทำอะไรไว้ มันพิมพ์เงินมาแล้วมันก็มันก็ไปแก้แก้เองใช่ไหม เงินเฟ้อมันเกิดจากมึงนั่นแหละนะฮะตอนนี้อเมริกามีปัญหาเรื่องอะไรค่าแรงที่มันขึ้นใช่ไหม
ครับ
คนลาออกจากงานไปแล้วก็จะจ้างกลับมาทำงานเดิมเขาก็เรียกค่าแรงเพิ่มมันก็ทำให้เกิดเงินเฟ้อเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ คนไปซื้อบ้านนะราคาบ้านในอเมริกาเพิ่มขึ้นแบบมากมายมหาศาลเงินเฟ้อมันก็ขึ้นนะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแล้วก็มึงเอาตังค์ไปแจกมันไง
อืม
มันก็มีนะแต่ก็ถามว่าเขาก็ทำแบบนั้นไม่เป็นไรเขาพิมพ์เงินไง นะครับตอนนี้เขาก็เล่นละครต่อไปนะครับ แต่เราได้ทำตามไหมอย่างเมื่อวานก็แนะนำ เจมาร์ท เจ เอ็ม ที ต้องขายก่อน
ครับ
คือมันหลุดเราก็ขายแล้วทำตามเทคนิคของเราอะนะฮะเออทำไมมันลงมันไม่เกี่ยวเราต้องขายก่อนนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่เซ็ตจะลงมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นไปมันก็เป็น rebound เพราะการลงยังไม่จบ มันยังไม่จบการลงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปไป จินตนาการหนักๆนะฮะสมมุติว่าคุณบอกว่าเนี่ย คุณมีหุ้น เค ซี อี อยู่คุณจะไม่ต้องขายไหม
ครับ
เพราะมันลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ
ครับ
บริษัทมันจะเจ๊งเหรอ มันไม่เจ๊งไงสมมติคุณซื้อหกสิบมันลงไปห้าสิบมันต่างกับคนที่ซื้อเก้าสิบนะ
ครับ
ใช่ไหมมันก็ไม่ต้องขายใช่ป่ะ
ครับ
เออคุณถือกราฟอิเล็กทริกอยู่มันก็ต้องลงมาสี่สิบสี่
ครับ
ลงมาสี่สิบสี่ถ้ามันหลุดสี่สิบสี่อ่ะมันก็มีปัญหามันก็ลงไปสามสิบกว่าใหม่ มันห้ามหลุดไงมันก็ต้องประคองไว้มันจะเป็นอาการลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
อยู่เป็นระยะระยะระยะแต่หุ้นอ่ะมันเล่นยาก มันจะยากที่ว่า sentiment มันเสีย sentiment ไม่ถึงว่ากำลังใจมันเสียนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการของหุ้นหลายๆตัวก็คือมันก็ต้องทยอยซื้อหมายถึงว่าถ้าคุณจะซื้อเยอะนะ
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ซื้อเลยคุณเป็นรายย่อยคุณก็รอให้มันโครมวันไหนห้าสิบจุด ก็ซื้อซื้อแล้วเสร็จแล้วก็ก็รอขายอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ว่าเออมันจบไหมถูกไหม
ครับ
อ่ามันจบหรือไม่จบวันนี้ฝรั่งขายแล้ว เคยบอกป๊อกไงบอกว่า ถ้ามันลงก็ฝรั่งขายแล้ว
ครับ
พอฝรั่งขายก็ขายด้วยใช่ไหม
ครับ
ขายย้ำไปด้วยนะฮะ ฝรั่งมีแสนห้าหมื่นล้าน ก่อนหน้านั้นที่หุ้นเรามันแข็งๆไม่ลงว่าฝรั่งไม่มีหุ้นนะฮะ
ครับ
วันนี้ฝรั่งมีเพราะเขาเล่น short short ได้ไหม short TFEX ใช่ไหม
ครับ
เอาหุ้นมา short เล่นขาลงอ่ะใช่ไหมเหมือนในอเมริกาถามว่าทำไมมันลงเยอะ เขามึงเอาเงินกลับพวก long ไม่มีเงินแล้วใช่ไหมพวก short เนี่ยโดนมาสองปีเต็มๆอ่ะ
ครับ
บางคนไป short เทสลา ขาดทุนเป็นสี่ห้าหมื่นล้านอ่ะนึกออกไหม
ครับ
ถึงเวลาที่ฝั่ง short เขาจะเอาคืนไง เขาไม่สนนะเขา short อย่างเดียวตราบใดถ้าไม่มีเงินเข้าระบบเขาก็จะ short อย่างเดียว อันนี้คือเกมเกมของของโลกตอนนี้นะ
ครับ
นะครับเกมโลกตอนนี้จะเป็นอยู่แบบนี้ นะครับ ส่วนทองเรา short ตั้งแต่เมื่อคืน นะครับ
ครับ
เมื่อวานขึ้นไปเราบอกว่า short ให้ short นะฮะก็ให้ดูการปิดของคืนนี้หนึ่งแปดหกสองปิดได้ไหม
ครับ
ถ้าปิดไม่ได้ก็ หนึ่งแปดหนึ่งสอง
ครับ
ลงไปข้างล่างอีกเพราะ pattern มันเป็นขาลง
ครับ
ใช่ไหม หุ้นลงมาวันนี้น่าซื้อไหม เออมีความสามารถซื้อ rebound ก็ต้องขายฮะเพราะการลงยังไม่จบ
อืม
เพิ่งเริ่มต้นฮะ
ครับ
คุณเอาง่ายๆคุณจุดสองคูณพันเจ็ดร้อยยี่สิบก็ได้คุณจะได้เซ็ตคร่าวๆ นั้นถ้าคุณเล่นหุ้นตามเซ็ตคุณก็รอซื้อธนาคาร
ครับ ครับ
นะครับ เค-Bank หลุดละหนึ่งร้อยสี่สิบแปดห้ามหลุดหลุดละนะฮะ เจ มาร์ท ห้ามหลุดห้าแปดห้าสิบนะครับ เจ เอ็ม ที ห้ามหลุดแปดสิบหลุดหมดแล้วนะฮะ
ครับ
หลุดไปทุกตัวไม่ต้องถามว่าทำไมหุ้นมันลงนะฮะ
อืม
อ่าการที่มันจะลงไปถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ราคาน้ำมันต้องลงด้วย
ครับ
อ่าน้ำถามว่าถ้าราคาน้ำมันลงอ่ะ โคมลงไปแรงๆเลยสมมติว่าลงไปหกสิบเหรียญเนี่ย
ครับ
เงินเฟ้อจบไหม จบไหมฮะเงินเฟ้อจบไหมฮะ
ครับ
จบไหม
จบ
ใช่ไหมเพราะ demand pull มันไม่มี demand แล้วเพราะเอาออกกลับใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้ว push ที่ขึ้นมา cost push ขึ้นมาจากราคาน้ำมันใช่ไหมค่าแรงเนี่ยพูดไปแล้วใช่ไหมคงไม่ขึ้นกันทุกวันหรอกใช่ไหม
ครับ
ก็เหลือราคาน้ำมันที่ push อยู่นะถ้าราคาน้ำมันลงถามว่าเรื่องจบไหม จบเพราะนั้นถ้าราคาน้ำมันไม่ลงเรื่องก็ไม่จบฮะก็ยืดเยื้อไปเรื่อยๆมันคุณดูแค่ราคาน้ำมัน
อืม
มันไม่ได้มีการวิเคราะห์อะไรที่สลับซับซ้อนเลยนะฮะในตลาดการเงินตลาดหุ้นนะฮะ
ครับ
แต่คุณไปแล้วไม่รู้โยงไปโยงมานะฮะเห็นเขาวิเคราะห์กันเอาเรื่องที่เกิดแล้วมาพูดอ่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์เพราะเรารู้ว่าเราต้องขายหุ้นนะฮะในเดือนเมษาตั้งแต่เดือนมิถุนาปีที่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ใช่ผู้วิเศษเลยก็อ่านตามเนี้ยอ่านตามที่ไอเจโรพาเวมันพูดนั่นแหละนะฮะคุณจับประเด็นไม่ถูกเองต่างหากนะฮะ นะครับคุณไม่เข้าใจมันต่างหากว่าความโลภครอบงำคุณก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดเรื่องอะไร
ครับ
แต่คุณเข้าใจนะครับ หรือเข้าใจตลาดเนี่ยตราสารเนี่ยเขามาเล่นกันทำไมนะฮะที่เคยพูดตลอดว่าหุ้นเข้าตลาดมาแล้วอ่ะแล้วมาเทรดอยู่ทำไมอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ทำหน้าที่ไปเสร็จแล้วนะตลาดหุ้นระดมทุนเสร็จแล้วเอาไปสร้าง
อืม
จี พี แล้วมาเทรดทำไม
อืม
บางทีเทรดกันนะครับแบบ บ้าบอไหมหุ้นทุนจดทะเบียนสองร้อยล้าน Market Cap สี่หมื่นล้านเนี่ย
ครับ
นะครับ เจ ที เอส เนี่ยตลกไหม มัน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 เห็นภาพของความ บิดเบือนในตลาดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะใช่ไหม
ครับ
บิดเบือนไม่ถึงว่าบิดเบือนไปจากพื้นฐานที่คุณจะเป็นนะเยอะมากนะฮะ
ครับ
คือเงินเนี่ย มันถูกเอาไปใช้ ในทางที่มันไม่ถูกต้อง นะครับ
ครับ
มากอะนะฮะสมมุติคนในบ้านเรานะฮะแทนที่จะเอาเงินไป
ครับ
ไปไปลงทุนไปจับจ่ายใช้สอยถูกต้องเอาเงินไปเที่ยวกลางคืนนะฮะ
ครับ
เที่ยวเตะเล่นการพนันถามว่าบ้านเมืองมันจะเจริญไหม
ไม่
อันนี้ไงมันเป็นแบบนี้อยู่ไงในตลาดหุ้นไง ถ้าถามว่าเอาทำไม อาจารย์สอนให้เล่นหุ้น X ก็คนละเรื่อง ใช่ไหม
ครับ
ก็มีคนชอบก็มาเรียนคนไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นนะคนไม่ชอบเขาก็หุ้นเขาก็มาเล่นใช่ไหมครับหุ้นมันมีหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ตอนเนี้ยก็คือภาพมันประเด็นมันอยู่ที่ว่าหุ้นตัวไหนนะประเด็นเนี่ย
ครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าภาพรวมเนี่ยเราจัดพอร์ตเราถือเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อืม
เวลาเราถือเงินเจ็ดสิบเราก็จะปลอดภัยนะฮะเราก็ตั้งหลักนะเราต้องหาแล้วเราจะซื้อหุ้นอะไรนะฮะเพราะธรรมชาติของการที่หุ้นจะ reverse กลับต้องไปหุ้นพื้นฐาน reverse กลับก่อน
ครับ
แต่ใครถามว่าหุ้นตัวนี้เอาไงคุณติดหุ้นแล้วนะฮะประเด็นก็ไม่ใช่ว่าคุณติดหุ้นอะไรมันถามว่าคุณมีเงินอยู่ในมือหรือเปล่า
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เออมันก็อยู่แค่นี้คุณภาพของหุ้นเนี่ยมันเท่ากันหมดทุกวันนะ
อืม
ในความหมายของพี่ทุกวันที่ราคาหุ้นมันปิดเนี่ยคือพื้นฐานมันเท่ากันทั้งหมด ในแง่ของการดูเรื่องของอ่า
ครับ
discount discount cash flow ใช่ไหม
ครับ
ทุกเย็นราคาปิดเท่ากันเนี่ยคุณถามว่ามันเท่ากันหมดไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหมคุณสามารถแลกเป็นเงินได้อะเท่ากันอะ ใช่ป่ะ
ครับ
ในทุกวันเนี่ยเพราะนั้นมันไม่ได้มีความแตกต่างที่มันแตกต่างก็เพราะอนาคตไง
ครับ
แต่ทุกวันเนี่ยมันมันเท่ากันหมดนะ
อืม
หุ้นทุกตัวเนี่ยมันเท่ากันหมดฮะ มันแตกต่างที่อนาคตของมันแล้วคุณมองออกหรือเปล่า
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ ประเด็นตัวนี้ไม่ใช่หุ้นหลายตัว นะฮะ
ครับ
ประเด็นตัวนี้คือภาพรวมเนี่ยคุณถือเงินสดไว้บ้างหรือเปล่านะฮะ
ครับ
แล้วคุณเตรียมพร้อมไหมที่จะเข้าไปรบในรอบใหม่
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นใหม่อีกนะครับอย่าไปมองว่านะครับการทำ คิว ที ของอเมริกาแล้วมันจะทำให้เขาพังถ้าการทำ
ครับ
คิว ที มันทำให้ตลาดอเมริกาพังเขาก็จะฉีดเข้ามาใหม่ฮะ
อืมเขาไม่ยอมให้พังหรอก
แล้วเขาพังเขาก็แพ้รัสเซียไง
ครับ
<laughs> เขาไม่ยอม ถูกไหม
ครับ
อ่าแล้วแล้วเราก็พูดตลอดว่าดอลลาร์เนี่ยไม่ได้รับการยอมรับใช่ไหม
ครับ
ก็พิมพ์มาแล้วเฟ้อคุณดูเนี่ยที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ดอลลาร์ขึ้นอยู่เนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่อันเดียวเงินอื่นลงหมดอ่ะใช่ไหม
ครับ
อ่ามันมันก็มันก็ต้องใช้เวลาตราบใดที่เงินเงินอีกฝั่งหนึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นมานะฮะแต่มันเริ่มแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
มันเริ่มแล้ว นะฮะแต่มันก็ยังไม่ได้มีสกุลหลักสมมติว่าเราค้าขายกับรูเบิลรูเบิลแกว่งไหมล่ะ
อืม
บาทกับรูเบิลต่างคนต่างแกว่งมันก็ค้าขายกันยากใช่ไหมมันจะโค้ดราคากันยังไงใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่ะใช่ไหม เออมันแต่แต่มันเริ่มแล้วใช่ไหมอ่ารูเบิลกับรูเปียนะฮะเริ่มเทรดกันเทรดกันแล้วถามว่า แล้วมันมีเสถียรภาพไหมถูกไหม
ครับ
ปริมาณเนี่ยมันจะทำให้มีเสถียรภาพมันเพิ่งเริ่มต้นไง
ครับ
มันทุกอย่างเริ่มต้นมันก็จะมีเงินอีกสกุลหนึ่งแต่มันเป็นไปไม่ได้นะฮะที่ ที่อ่าจะให้อ่าเป็นการเทรดเป็นสกุลเงินของประเทศแต่ละประเทศนะฮะเพราะมันมีช่วงเวลาของการซื้อกับการส่งมอบกับการส่งของใช่ไหม
ครับ
นะครับคุณใครไม่รู้ก็ไม่รู้หรอกคุณจะไปซื้อนะอ่าสมมุติว่าคุณจะไปซื้อป้องกันความเสี่ยงของเงินสกุลหนึ่งอ่ะ ค่าป้องกันความเสี่ยงมันสูงมากไง
ครับ
แต่ถ้าดอลลาร์เนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานใช่ไหมห้าตังค์เดือนละห้าตังค์เลยมันก็จะเป็นมาตรฐานของมันนะฮะแต่สิ่งนี้มันกำลังกำเนิดแล้วก็ก่อเกิดขึ้น
ครับ อืมอืม
ในในค่าเงินอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเพื่อ
ครับ
balance ของดอลลาร์ที่พิมพ์มาโดยไม่มี limit นะครับมันจะต้อง
ครับ
balance กันนะฮะ แต่อเมริกามันก็จะไม่ยอมจนถึงที่สุดนึกออกไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้นก็สรุปได้เลยว่ารัสเซียยูเครน มันก็จะไม่ได้รุนแรงนะ
ครับ
แต่มันก็จะเป็นสงครามตัวแทนอยู่แบบนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็จะทำให้ราคาน้ำมันไม่ลงถ้าราคาน้ำมันลงได้เมื่อไหร่นะฮะ เงินเฟ้อก็จบ
ครับ
ตลาดหุ้นก็เริ่มขึ้นใหม่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็ต้องเป็น defensive นะฮะหมายถึงว่าหุ้น
ครับ
defensive คือหุ้นที่ คิดไปแบบร้ายๆเลยว่าถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันพังนะ
ครับ
แล้วมันฟื้นมาใหม่เกิดสงครามโลกถล่มทลายกันไปหมดสุดท้าย สินค้าบริการนั้นยังใช้อยู่นะฮะ
ครับ
อ่าก็ ก็ก็จะเป็นแต่ถ้าเป็นตราสารหนี้มันจะเฟ้อหมดเลยนะ
ครับ
เงินเนี่ยเงินก็ไม่ถึงพันธบัตรของรัฐบาลแต่ละประเทศนะเพราะช่วงช่วงของถ้าเกิดสงครามจะพิมพ์เงินต่างคนต่างพิมพ์อ่ะนึกออกไหมฮะ
ครับ
มันก็จะเกิดภาวะเงินเฟ้อนะฮะ เกิดขึ้นแบบรุนแรงนะแค่ให้ถึงว่าถ้าเราคิดแบบร้ายสุดนะ นะครับหุ้นเนี่ยจะมี value ที่สุด
ครับ
โฮกโฮกผ่านสงครามโลกมากี่ยุคแล้ว
โอ้ยหลายยุคแล้วครับ
อ่าไงเห็นไหมแล้วมันมีค่าที่สุดจริงไหมในที่สุดระยะยาวอะนะฮะ มันก็มีค่าแล้วไปดูว่าโค้กขึ้นกับทองคำอะไรขึ้นมากกว่ากัน โค้ก
ครับ
ทองคำเป็นตราสารที่ที่ ที่ปลอดภัยที่สุดนึกออกไหมฮะ มีเสถียรภาพที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าคุณเล่นทองคำอะไร
ครับ
อ่าแต่ไปถึงทองคำแท่งเพราะฉะนั้นมันจะไม่ให้ผลตอบแทนที่สูง
ครับ
มากนักนะฮะ บิตคอยน์ก็ต้องบอกว่ามันหลุดนะ
ครับ
มันหลุดนะ
หมดหมด
มันก็จะหลุดอาการเหมือนกันคือซึมซึมคือคนคนรวยติดอ่ะ คนรวยติดก็ซึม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 นะครับ
ครับ ครับ
นะครับก็ก็พยายามดูหุ้นอนาคตหุ้นโรงพยาบาลก็เป็นหุ้นแห่งอนาคตนะ
ครับครับ
ปรับฐานลงมาเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าจะซื้อก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คุณก็ต้องสามารถถือมาได้นะฮะเป็นระยะเวลาหลายๆปีนะ
ครับ
นะครับแล้วมันจะให้ผลตอบแทนในที่สุดนะครับหุ้นโรงไฟฟ้านะครับ
อืม
กราฟก็ไม่มีปัญหาอะไร จี พี เอส ซี ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ อี เอ อาจจะแกว่งลงได้แรงกว่าเพื่อนหน่อยนะฮะเพราะว่าขึ้นมาเยอะ
ครับ
นะฮะ หุ้นน้ำมันก็ยังขึ้นอยู่ถ้าถ้าสนใจกลุ่มน้ำมันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพวกปิโตรเคมีละ
ครับ
ตอนนี้มันจะเป็นปิโตรเคมีละไม่มีอะไรคือมัน มันไม่ได้ขึ้น นะครับมันไม่ได้ขึ้นมันก็จะเป็น
ครับ
ปิโตรเคมีก็มี พี ที จี ซี กับ ไอ วี แอล ใช่ไหมก็มีแค่สองบริษัทนะครับการเล่นก็เป็นการเล่นเก็งกำไรหรือถ้าเป็นโรงกลั่นนะฮะก็เป็น
ครับ
เอส โอ เอฟ พี อาร์ ซี พวกเนี้ยนะครับ มันจะมาในช่วงนี้แล้วต่อจากพวกโรงกลั่น เอฟ พี อาร์ ซี ก็จะเป็นโรงไฟฟ้านะฮะ
ครับ
จะเป็นไซเคิลแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆทั้งหมดส่วนหุ้นเล็กก็อยู่ที่ว่าใครเล่นนะฮะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหุ้นเล็ก
ครับ
หุ้นเล็กสเปคใหญ่อะไรเดี๋ยวมันก็จะมาตามของมันนะฮะไอตัวที่ขึ้นไปเวอร์เวอร์แล้ว
ครับ
พี อี ร้อยกว่า แปดสิบ เก้าสิบ แล้วธุรกิจ จะดียังไงก็มันเวอร์มันเวอร์วังอลังการนะครับ
ครับ
เรามีเงินนะครับเราตอนนี้เรามีเงินอยู่ก็เท่าที่ฝรั่งซื้อใช่ไหม
ครับ
ฝรั่งซื้อมาแสนห้าคนไทยก็มีเงินอยู่แสนห้าฝั่งหนึ่งอยู่ที่กองทุนรวมฝั่งหนึ่งอยู่ที่นักลงทุนทั่วไปใช่ไหม
ครับ
ฉะนั้นตลาดเราไม่พังฮะ
อืม
เราพร้อมที่จะลงฮะเราพร้อมที่จะซื้อฮะ นะครับ ไม่ต้องกลัวตลาดพังเพราะเรามีตังค์รอบที่แล้วที่พังเพราะเราไม่มีตังค์นะฮะ
ครับ
แต่ฝรั่งคิดว่าตีมเขาอะเดี๋ยวเขาก็ทุบ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ได้ครับ
กำไรขาดทุนก็อยู่ที่เรานะฮะอ่าหุ้นก็เตรียมตัวนะครับกลางกลางปีก็เข้าไปเล่น
ครับ
rebound ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะแต่หุ้นจะขึ้นได้แบบจริงจังก็น่าจะเป็นปีหน้านะ
ครับ ครับ
เหมือนเดิมนะครับจากนี้ถึงปีหน้านานนะ
ครับ ครับ
ถ้าจะถือหุ้น คิดให้ดีนะ
ครับ
ถ้าจะซื้อหุ้นพื้นฐาน จี พี เอส ซี กราฟนะฮะ รามคำแหง ที เอช จี นะครับเอกชัยคิดให้ดีนะ
ครับ
ถ้าซื้อแล้วซื้อซื้อขายขายจะไม่ได้อะไรนะ
ครับ
ซื้อแล้วติดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือไปนะฮะยาวๆนะครับ
ครับ
เป็นเงินส่วนหนึ่งของเราที่จัดมาในพอร์ตหุ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ทองคำใช่ไหม
ครับ
ครับตอนนี้ก็เทรดตอนนี้สิ่งที่น่าเล่นไม่ใช่หุ้นสิ่งที่น่าเล่นตอนนี้ก็คือฟิวเจอร์
ครับ
นะเพราะว่าการผันผวนของ VIX Index แบบนี้สิ่งที่เทรดได้มันที่สุดคือฟิวเจอร์นะฮะ
ครับ ครับ
คือทองคำนะฮะแล้วก็ ที เฟก นะฮะ
ครับ
คุณคิดดูคุณเทรดในดาวโจนส์เนี่ยใครจะมาเทรดบ้านเราอะ
ครับ
เมื่อหุ้นของเขาเนี่ยนะฮะสมมติคุณเล่นฟิวเจอร์ของหุ้นรายตัวเนี่ย single stock future เนี่ยนะ
ครับ
คุณไปดูดิบางตัวมันขึ้นวันละ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงวันละ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
มาสร้างเศรษฐีและยาจกเลยใครจะมาเล่นหุ้นบ้านเราอะ
ครับ
ใช่ไหมมันเหวี่ยงแบบกระจอกมากแสดงว่านักเก็งกำไรอ่ะเรียกว่าตัวเองว่า hedge fund เนี่ยนะ
อืม
มันเต็มตลาดเนี่ยที่เขาพร้อมที่จะเล่นแบบนั้นอยู่แล้วอะใช่ไหม
ครับครับ
นั้นตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันก็จะลดความ น่าสนใจลงไปก็จะเป็น safe haven นะของเงินต่างชาติที่จะมา
ครับ
safe อยู่
ครับ
นะครับเพราะเงินบาทมีทุนสำรองเยอะแล้วก็เราใช้นโยบายค่อนข้าง conserve นะครับ แต่หลังจากที่ทุกอย่างผ่านเขาก็จะหนีเราไปนะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับมีธุระนิดนึง
ได้ครับ
นะครับขอบคุณป๊อกมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับ โอเคครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์มากเลยนะครับเดินทางไปทำธุระอย่างปลอดภัยนะครับ ก็อาจารย์นิพนธ์ได้พูดถึงเรื่องช่วงนี้นะตลาดก็ผันผวนนะฮะก็แน่นอนนะช่วงนี้ก็อาจจะเป็น sell in May หรือเปล่านะนักลงทุนก็ระมัดระวังไว้อาจารย์นิพนธ์บอกว่า อาจจะลงได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการประมาณนะฮะก็คิดจากราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ลงไปได้สูงสุดก็เท่าไหร่ก็ประมาณลองคูณไปดูนะแต่ ถ้าสมมติมันถึงก็ควรจะมีเงินสดไว้ซื้อบ้างนะฮะทั้งทองเอ่อในส่วนของเรื่อง ที เฟกซ์ ก็ยังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะทองคำก็ ยังคล้ายๆกันนะเพราะว่ามีผลจากเรื่องการนำเงินกลับนะฮะของทางอเมริกานะครับ นะก็ ตลาดลงนะฮะก็หาหุ้นที่แข็งกว่าตลาดนะฮะหุ้นตัวไหนที่เปิดแล้วมันยังดูเขียวอยู่ถ้าอยากจะเล่นก็เล่นนิดๆหน่อยๆนะแต่ไม่ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะพักผ่อนบ้างนะครับแล้วก็ไปรอดูในช่วงที่ไปรอดูตัวที่จะลงมาในราคาที่น่าสนใจแล้วค่อยช้อนซื้อจะดีกว่านะครับ นะฮะก็ ในส่วนของนักลงทุนที่ สนใจที่จะลงเรียนนะในส่วนของหลักสูตร New Normal รุ่นสี่นะครับของปีนี้นะคุณปิงประกิตศิริวัฒนเกตกับทางอาจารย์นิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์นะครับสอนกันสี่มิถุนายนนี้นะครับนะฮะปีนี้สอนครั้งเดียวนะฮะก็ สนใจก็สนับสนุนเข้ามานะแล้วก็ลงทะเบียนเรียนกันเข้ามาได้นะครับนะก็ลองดูนะวันนี้จะมีหุ้นเขียวอยู่ตอนท้ายๆตอนช่วงนี้นะก็ลองดูนะฮะจะมีอยู่นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็พูดคนเดียวก็อาจจะเหงานะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้าหวังว่าสัปดาห์หน้าจะ rebound สักหน่อยนึงนะเพราะว่า ยังไม่มี put ยังไม่มี short อะไรเลยนะครับกะว่ากะว่ามันจะลงอาทิตย์หน้านะไม่คิดว่าจะชิงลงตอนนี้นะก็ ตกรถ put ดี ดับเบิลยู ตกรถ short ทีเฟกเหมือนกันนะฮะก็ ไม่เป็นไรครับตลาดมีให้เราเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะ rebound หรือเปล่านะสุดท้ายก็ลงทุนอย่างมีความสุขกันทุกท่านนะครับกำไรและขาดทุนก็ต้องอยู่กับมันตลอดไปนะฮะ โอเคครับวันนี้ยูวันเปียตุกุรัตน์ลำลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ